สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือสทท.เปิดเผยถึงผลกระทบการประกาศกฎอัยการศึกโดยคาดว่าจะทำให้จำนวนนักท่องเที่ยวในไตรมาส 2 ของปีนี้ลดลงจากเดิมร้อยละ 9.5 หรือประมาณ 540,000 คน ทั้งนี้หากสถานการณ์ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นสามารถจบเร็วและมีมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวจากภาครัฐคาดว่าจะทำให้การท่องเที่ยวช่วงไตรมาส 4 กลับมาขยายตัวเป็นบวกอยู่ที่ร้อยละ 15 ได้จากกลุ่มนักท่องเที่ยวยุโรปและเอเชียซึ่งจะทำให้ยอดนักท่องเที่ยวทั้งปียังอยู่ระดับ 26 ล้าน8แสนคนและจะทำให้ภาครัฐมีรายได้ 1.1 ล้านล้านบาทแต่หากปล่อยสถานการณ์ยืดเยื้อไร้มาตรการเยียวยาก็จะเหลือนักท่องเที่ยวเพียง 25 ล้าน8แสนคนเท่านั้นนอกจากนี้สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังต้องการให้ภาครัฐมีมาตรการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวทั่วประเทศด้วยการจัดแคมเปญส่วนลดรวมทั้งออกมาตรการขยายเวลาการชำระภาษีให้แก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวและขอความร่วมมือจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้อนุมัติการใช้งบประมาณสัมมนาของหน่วยงานรัฐภายในประเทศเพื่อพยุงผู้ประกอบการโรงแรมรายย่อยอย่างไรก็ตามในช่วงที่ผ่านมานักท่องเที่ยวซบเซาลงอย่างมากยอดการจองที่พักลดลงเหลือร้อยละ 50 จากร้อยละ 70 โดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานครทีมข่าว DNN รายงาน